ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆน้องๆที่รักทุกคนนะครับผมวันนี้มาแนะนำมือถือ OPPO A53 นะครับสำหรับคนที่มีงบน้อยมือ2นะครับใช้งานทั่วไปเล่นเกมได้นะครับ Snapdragon 460 เลยนะครับแรม4เองนะความจุก็ให้มาค่อนข้างเยอะนะครับ64 กิก เครื่องนี้ผมซื้อมาในร้าน OM นะครับใน Facebook ผมซื้อมาในราคา 2,500 บาทนะครับ ได้มาสภาพนี้เลยใส่ถุงมาแบบนี้นะครับ เป็นสีมิ้นท์นะครับยังสวยอยู่เลยสภาพนะครับ แต่ว่ามันมีรอยแตกตรงขอบดำแค่นิดเดียวเองนะครับไม่ใช่หน้าจอแตกนะครับ ไอตัวขอบตรงนี้มันแตก ถ้าซื้อเคสใส่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ หน้าจอดีไซน์รูปทรงอะไรก็ยังถือว่าสวยนะครับผมมีแจ็ค 3.5 มิลให้ใช้งานนะครับ USB Type C ด้วยนะครับ ราคาแบบนี้โอ้โหโคตรคุ้มเลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆน้องๆที่สนใจนะครับสามารถหาซื้อได้นะครับในพวก Facebook Market นะครับผมจะมีขายอยู่ราคา 2,500 2,900 นะครับแล้วแต่ว่าสภาพที่เพื่อนๆน้องๆที่จะได้นะครับแต่ว่าผมแนะนำให้นัดรับซื้อหน้าร้านนะครับคือจะได้ไม่เสี่ยงโดนมิจฉาชีพหลอกนะครับผมเพื่อนๆน้องๆที่อยากจะได้รุ่นนี้มาใช้งานมือ2แบบนี้อาจจะ งบไม่ถึงมือ1นะครับงบไม่เกิน 3,000 บาทแต่เป็นมือ2แบบนี้นะครับผม สเปคคร่าวๆของ OPPO A53 นะครับจะเป็นหน้าจอ 90 Hz นะครับหน้าจอ 6.5 นิ้ว Snapdragon 460 แรมให้มาถึง4 กิกแล้วก็รอม 64 กิกนะครับผมลำโพงสเตอริโอนะครับเป็นลำโพงคู่ กล้องหน้า 16 ล้านนะครับส่วนกล้องหลัง 3 ตัวเลย 13 บวก2บวก2ล้านนะครับแล้วยังแถมให้แบตเตอรี่มาถึง 5,000 มิลลิแอมป์นะครับชาร์จไวอีก 18 วัตต์คือราคามือ2 2,500 ทุกคน คือได้สเปคขนาดนี้ก็ถือว่าคุ้มค่าดีนะครับบอกเลยว่าคุ้มค่ามาก มีแค่สายชาร์จ ก็ซื้อสายชาร์จที่เป็นงานเกรดก็ได้หรือสายชาร์จที่แบบราคาถูกๆใน Shopee Lazada ก็ไม่กี่ร้อยบาทเองนะครับผม เรื่องกล่องก็ไม่มีกล่องนะแต่ว่าก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรเพราะมันไม่ได้ใช้กล่องอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้มันรองรับ Wi-Fi 2.4 แล้วก็ 5 GHz นะครับรองรับ 3G 4G นะครับผม ใส่ SD card เพิ่มได้ถึง256 กิกเลยนะครับคือสเปคอ่ะถือว่าคุ้มนะ Android 10 นะครับ ColorOS 7.2 นะครับก็พอดีเดี๋ยวเอามา สอนทำเปลี่ยนฟอนต์เห็นแวบๆโผล่ขึ้นมาใน Facebook ก็เลยเอามาแนะนำเพื่อนๆน้องๆแล้วก็มีเพื่อนๆน้องๆอ่ะแนะนำให้เอามาสอนเปลี่ยนฟอนต์นะครับแล้วก็เอามาทำคลิปให้ดูหน่อยนะครับ อย่างที่ผมได้ไปลองทดสอบเล่นเกมมานะครับ อย่างพวก Free Fire นะครับ บอกเลยว่าเล่นได้แบบลื่นๆนะครับ แต่ว่าถ้าปรับสุดอาจจะไม่ค่อยไหวนะ เล่นนานๆนะครับ ผมแนะนำให้ปรับกลางๆหรือปรับต่ำดีกว่า Snap 460 ก็ยังถือว่าชิปแรงอยู่นะครับ มันเป็นชิปใหม่ด้วยนะครับ เสียงลำโพงเนี่ยบอกเลยว่าเสียงดีนะ เสียงลำโพงสเตอริโอด้วยนะครับ เล่นแอป2หน้าจอก็เล่นได้นะครับ ซื้อมาใช้งานทั่วไปนะครับ เล่นเฟซเล่นไลน์นะครับ ดู YouTube ได้ถึง 2160p 60 frame rate คือบอกเลยว่ากล้องเซลฟี่กล้องสวยนะครับ หน้าคาโบะแน่นอนนะครับผมสำหรับคนที่แบบเน้นพวกถ่ายพวก IG นะครับ TikTok ถือว่าตอบโจทย์อยู่นะ ราคาเนี้ยกับสเปคนี้นะครับผม แต่ถ้าราคามือหนึ่งเนี่ยณตอนนี้ผมอยากแนะนำเป็นรุ่นอื่นดีกว่าของ Oppo นะครับ ที่ออกมาใหม่ๆหลายรุ่นเลยนะครับ คือได้แรม 6 แรม 8อย่าง Oppo Reno มือ 2 ก็ยังถือว่าคุ้มกว่านะครับ เพิ่มเงินอีกแค่ไม่กี่พันบาทก็ได้แล้วมือ2อ่ะนะครับ เพราะว่าราคาตอนนี้มือ 1 มันอยู่ที่ประมาณ 5,000 นะครับ 5,200 5,300 นะครับ แต่ถ้าเป็นในศูนย์ในช็อปก็จะเป็นราคาปกติ 5,000 กว่าบาทนะครับผม วันนี้ก็มาแนะนำสำหรับเพื่อนๆน้องๆนะครับ ที่อยากได้มือถือมาใช้งานช่วงก่อนเปิดเทอมนะครับ ช่วงโควิดนะครับ อยู่บ้านดูหนังฟังเพลงดู YouTube เล่นเฟซเล่นไลน์ถ่ายรูปเนี่ยก็ยังถือว่าโอเคอยู่ ราคานี้หาซื้อได้ใน Facebook Market นะครับ หรือว่าในเพจในกลุ่ม